สวัสดีครับกับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Foodpaying นะครับวันนี้ผมดรป๊อปนะครับอยากจะมาแนะนำนะครับให้เพื่อนๆที่กำลังหาโอกาส หรือว่าอยากจะมีธุรกิจในการทำตลาดนะครับแบบง่ายๆ โดยที่เราได้แนวคิดที่ชื่อว่ากินข้าวเราได้ตังค์นะครับเป็นคอนเซ็ปต์ที่เราคิดขึ้นมา แล้วก็ถูกนำเสนอผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Foodpaying นะครับสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับจะมีประเด็นทั้งหมด สิบ ประเด็นที่จะทำให้ทุกคนนะครับฟังจบแล้วก็ว้าวทันทีนะครับก็คือลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ทำงานออนไลน์ มีระบบสร้างทีมงานสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์สร้างธุรกิจเงินล้านสร้างโอกาสให้กับคนอื่นมีความมั่นคงได้เดินทางท่องเที่ยวแล้วก็ส่งต่อความสำเร็จนะครับสิบหัวข้อนี้นะครับจะทำให้คุณนะครับมองเห็นโอกาสกับคำที่ชื่อว่ากินข้าวแล้วได้ตังค์นะครับกับ Foodpaying เอาละครับธุรกิจ Food Delivery นะครับถือว่าเป็นธุรกิจที่กำลังเติบโตแล้วก็มาแรงในตอนนี้นะครับทุกคนนะครับสามารถมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ Food Delivery ซึ่งมียอดขายมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทนะครับเราสามารถเข้าไปชมนะครับหรือไปค้นหาใน Google นะครับว่าธุรกิจนี้มันเติบโตอย่างมหาศาลเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าการเริ่มต้นเป็นสมาชิกของ Foodpaying ง่ายๆครับเพียงแค่ส่งลิงก์แนะนำเพื่อนไปคุณก็สามารถสร้างโซเชียลมีเดียหรือว่าสร้าง network Affiliate ของระบบ Foodpaying แล้วนะครับโดยนะครับร้านอาหารที่เข้าร่วมนั้นก็เสียต้นทุนที่ถูกมากครับก็คือระบบ Delivery แล้วก็ Take Away เพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระบบแบบโปรโมชั่นนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ เองนะครับที่สำคัญครับเราคิดอะไรเพื่อสมาชิกครับเป้าหมายของเราครับง่ายๆทุกคนสั่งอาหารนะครับแบบเดิมแต่เพิ่มเติมคือรายได้เราขอส่วนแบ่งนะครับนำมาแบ่งให้กับเพื่อนๆที่แนะนำกันต่อไปนะครับด้วยสโลแกนที่ชื่อว่ากินข้าวแล้วได้ตังค์นะครับการที่เข้าร่วมเป็น Foodpaying ง่ายๆครับคุณสมัครสมาชิกเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทและทำตัวเองให้เป็น Affiliate นะครับ Affiliate คืออะไรครับคือการแชร์ลิงก์ส่งลิงก์ไปให้เพื่อนแล้วเมื่อเพื่อนลงทะเบียนนะครับสมัครเป็นสมาชิกคุณก็มีโอกาสของรายได้นะครับเอาละครับเมื่อสมัครเป็นสมาชิก เก้าสิบเก้า บาทคุณได้อะไรครับอันที่หนึ่งครับทุกครั้งการสั่งอาหารนะครับคุณจะได้คืนนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าคุณสั่งอาหารวันละหนึ่งร้อยบาทคุณจะได้คืนห้าบาททุกวันหนึ่งเดือนคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหมายความว่าคุณมีกำไรประมาณห้าสิบบาทแล้วนะครับแล้วก็มีลิงก์ Affiliate ครับแชร์ลิงก์มาให้เพื่อนนะครับโดยที่คุณนะครับจะได้ทั้งหมดสามเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งคือค่าแนะนำของค่าสมัครสมาชิก เก้าสิบเก้า บาทคุณจะได้สิบบาทห้าชั้นและการสั่งอาหารแบบ Delivery แล้วก็ Take Away หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้าชั้นและการสั่งอาหารแบบโปรโมชั่นนะครับคุณจะได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แบบห้าชั้นเรามาดูตารางตัวเลขแบบง่ายๆครับเท่านี้หนึ่งแตกสิบ สิบเป็นร้อย ร้อยเป็นพัน พันเป็นหมื่น หมื่นเป็นแสนในห้าชั้นนี้ครับสามารถสร้าง Affiliate Marketing ได้ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยสิบ คนนะครับ คุณก็จะมีรายได้จากค่าสมาชิกนะครับ คนละ สิบ บาท ถ้าครบ ห้า ชั้นเนี่ยมีรายได้ถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท และถ้าคนทานข้าววันละ หนึ่งร้อย หรือเดือนละ สามพัน นะครับ คุณจะมีรายได้ถึง สามพัน สามหมื่นสามแสน สามล้านนะครับ ถ้าคุณสั่งแบบโปรโมชั่นนะครับ คุณก็จะมีรายได้ตั้งแต่ ห้าร้อย ห้าพัน ห้าหมื่น ห้าแสน หมายความว่าแบบนี้ครับ ผมสมการตัวเลขง่ายๆครับ ถ้าคุณมีสมาชิก หนึ่งพัน คน ในองค์กร Affiliate ของคุณ ห้า ชั้นนะครับ คุณจะมีค่าสมาชิกเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน คูณด้วย สิบ บาท ก็คือได้ หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าเขาสั่งอาหารวันละ หนึ่งร้อย บาท เท่ากับวงการสั่งอาหารคือ สาม ล้านนะครับ คุณได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สามหมื่น บาท แสดงว่าคุณจะมีรายได้ประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับ ถ้าคุณมีสมาชิกประมาณ หนึ่งพัน คน เอาละครับ ง่ายๆครับ นี่คือแพลตฟอร์มในการแชร์ลิงก์ครับ มี คิว อาร์ Code ให้เพื่อนสมัครสมาชิก หรือว่าแชร์ลิงก์ไปนะครับ สมัครสมาชิกง่ายๆนะครับ ชำระเงินเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ เมื่อส่วนลดสะสมครบ หนึ่งร้อย บาท คุณสามารถถอนเงินได้ทันทีนะครับ โดยมีการค่าบริการถอนเงินเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เอาละครับ คุณต้องทำอย่างไรกับ Foodpaying บ้าง หนึ่งครับ สมัครสมาชิก เก้าสิบเก้า บาท รับส่วนลดไปเลยครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ รับระบบแนะนำเพื่อน ห้า ชั้น เข้าเรียนการตลาดออนไลน์กับผมครับ ผมจะปั้นคุณนะครับ ให้กลายเป็นยูทูบเบอร์ เป็นอินฟลูเอนเซอร์สายอาหารครับ เดี๋ยวมาดูหลักสูตรนะครับ ว่าหลักสูตรนี้จะสอนคุณได้อย่างไรนะครับ เรามีระบบ Foodpaying นะครับ สาม ระบบด้วยกันนะครับ ระบบที่หนึ่งคือแบบ Delivery นะครับ ก็คือใช้แบบเดิมนะครับ ระบบที่สองนะครับ คือ Take Away นะครับ Take Away คืออะไรครับ Take Away ก็คือว่า เช่นคุณมานั่งประชุมงานแล้วคุณอยากจะกลับบ้านประมาณสัก ห้าโมงเย็น คุณสามารถที่จะสั่งเมนูอาหารที่คุณต้องการ และก็ไปขอรับอาหารในเวลาที่คุณต้องการนะครับ ระบบนี้นะครับ ก่อนครึ่งชั่วโมงที่คุณจะไปถึงจะ alert ส่งไปที่ร้านอาหารนะครับ โดยที่ไม่เรียกรถครับ คุณก็ไปรับด้วยรหัสรับอาหารนะครับ หรือเรียกว่าเหมือนร้านอาหารนั้นก็กลายเป็นเหมือนกับ drive thru ได้ด้วยตัวเองนะครับ ผ่านระบบ Foodpaying ของเรา ระบบสุดท้ายนะครับ คือระบบโปรโมชั่นนะครับ ก็คือร้านอาหารที่รับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะจัดโปรโมชั่นต่างๆ เป็นส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้าที่สั่งโปรโมชั่น และสามารถ Booking นะครับ วันเวลาที่จะเข้าไปทานอาหารในร้านของคุณ ทั้ง สาม อย่างนี้อยู่ในแอปพลิเคชันเดียวนะครับ คือ Foodpaying สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ คุณก็สามารถส่งลิงก์แนะนำเพื่อนไปให้เพื่อนสมัครเป็นสมาชิก และที่สำคัญนะครับ เราก็จัดสรรรายได้อย่างเป็นธรรมนะครับ นั่นหมายความว่า เก้าสิบเก้า บาทเราให้ สิบ บาท ห้า ชั้น แบบ Delivery และก็ Take Away หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้า ชั้น แบบโปรโมชั่น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ชั้นครับ และที่สำคัญครับ ใครที่คิดว่าตัวเองอยากจะเข้ามาร่วมกิจการกับเรานะครับ ก็เข้ามาเป็น Marketer สมัครเพียงแค่ปีละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ คุณก็จะมีลิงก์แนะนำร้านอาหาร แนะนำรถ ร้านอาหารคุณจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รถคุณจะได้เที่ยวละ สอง บาท แบบนี้ครับ เรียกว่าผมยกแพลตฟอร์มนี้ให้กับพวกคุณเป็นเจ้าของร่วมกับทางเราเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เรามีฟรีค่าสมาชิกมีทั้งหมดก็คือ หนึ่ง นะครับ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ สมัครไม่ต้องเสีย เก้าสิบเก้า บาทรายเดือนนะครับ คนที่เป็นร้านอาหารไม่ต้องเสีย เก้าสิบเก้า บาทรายเดือนนะครับ คนที่เป็นวินแมนนะครับ ไม่ต้องเสีย เก้าสิบเก้า บาทค่าสมัครนะครับ คุณสามารถไปสร้างสมาชิกได้ โดยที่คุณไม่มีต้นทุนรายเดือนนะครับ อันนี้คือ สิ่งที่ Foodpaying จัดไว้ให้ เอาละครับ โครงสร้างแนะนำเพื่อนนะครับ มันเหมือน exponential curve นะครับ พอสมาชิกเพิ่มขึ้น แนะนำเพิ่มขึ้น คนแนะนำเพิ่มขึ้นจำนวน สิบ บาทเนี่ยครับที่เพิ่มขึ้นทุกๆวันก็คือรายได้ที่จะหล่อเลี้ยงพวกคุณนะครับประจำเดือนและที่สำคัญเมื่อคนสั่งอาหาร อย่างที่ผมเกิดให้ดูแล้วนะครับ ในภาพภาพนี้คุณจะเห็นว่าถ้ามีสมาชิกประมาณ หนึ่งพัน คนหรือ หนึ่งเค เนี่ยคุณก็จะมีรายได้ประมาณเดือนละ สี่หมื่น บาทเลยนะครับ เอาละครับ หลักสูตรใน Foodpaying ของเรานะครับ เราเชื่อมต่อหลักสูตรกับ เอส อี โอ Commerce นะครับ เดือนละ เก้าสิบเก้า บาทนี้นะครับ ผมเนี่ยจะสอนคุณให้เป็นนักรีวิวร้านอาหารนะครับ เพื่อทำเพจให้ปังนะครับ แล้วคุณก็จะมีรายได้จากการทำเพจด้วย สอง เมื่อคนเข้ามาดูอาหารของคุณ คุณก็เป็นอาชีพใหม่ครับ แค่คุณไปทานอาหารแล้วถ่ายรูปให้เป็น แล้วคุณรีวิวเป็น ก็สมัครสมาชิกผ่านคุณได้ คุณจะเป็นนัก TikTok นะครับ ก็คือการทำคลิปกินอาหารเท่ๆนะครับ การตัดต่อ TikTok ทำอย่างไร ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีคอร์สสอนให้ การทำรายการใน YouTube นะครับ คุณอาจจะเป็นยูทูบเบอร์คนใหม่นะครับ มาคู่กับหม่อมถนัดแดกได้ในอนาคตนะครับ และที่สำคัญนะครับ นี่คือหลักสูตรที่อยู่ใน Foodpaying เพียงแค่เดือนละ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป้าหมายของบริษัทเรานะครับ เราต้องการ หนึ่ง ล้านสมาชิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยมีเป้าหมายว่าสมาชิกที่มีรายได้เดือนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ เราจะสร้างทั้งหมด หนึ่งแสนราย นี่คือความฝันของพวกเรานะครับ ร้านอาหารนะครับ ที่อยู่ในแอปจะมีทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่น ร้านอร่อยนะครับ แล้วก็วินแมนประมาณ หนึ่งแสน คน และนี่คือเป้าหมายทั้งปีของเราที่จะเกิดขึ้นนะครับ รายรับของเราเรามีเป้าหมายที่จะมี transaction ผ่านระบบ Foodpaying นะครับ หนึ่งหมื่น ล้านบาท ส่วนแบ่งสมาชิกนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพัน ล้านบาท รายได้จากร้านอาหารนะครับ ประมาณ แปดพันห้าร้อย ล้านบาท รายได้ของวินแมนประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท และรายได้ของ marketer ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท มาร่วมฝันด้วยกันนะครับ มาสร้างฝันไปพร้อมๆกันนะครับ ที่สำคัญก็คือตำนานของเราวันนี้เป็นตำนานของคนไทยนะครับ เป็นตำนานเป็นฝีมือของโปรแกรมเมอร์ไทย และผมเชื่อว่าทุกคนที่เป็นคนไทยนะครับ ที่อยู่ในแผ่นดินไทยนะครับ ให้โอกาสแอปพลิเคชันของคนไทย คิดแบบง่ายๆครับ กินข้าวแล้วได้ตังค์นะครับ หวังว่าแนวคิดนี้จะส่งต่อแชร์ไปต่อให้กับทุกคนนะครับ สามารถสร้างรายได้หลักหมื่นหลักล้านนะครับ กันทุกๆคนขอบคุณมากครับ